ขุนวรวงศาธิราช พระสวามี ท้าวศรีสุดาจันทร์ ที่ชนชั้นเจ้านายไม่นับเป็นกษัตริย์แห่งอยุธยา หากอ้างอิงตามพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตร เจิม จะปรากฏหลักฐานว่า ขุนวรวงศาธิราช เป็นบุคคลที่ได้เข้าพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นเจ้าพิภพกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา หรือกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา แต่ในประชุมพงศาวดารภาคที่ 5 กลับไม่ปรากฏพระนามของพระองค์ว่าเป็นกษัตริย์ แล้วพระองค์คือใครกลายมาเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้อย่างไร ขุนวรวงศาธิราช เดิมคือ พันบุตรศรีเทพ เป็นข้าหลวงเดิมหรือคนที่พระเจ้าแผ่นดินเคยใช้สอยมาตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์ ทว่าวันหนึ่งชีวิตของขุนวรวงศาธิราชก็เปลี่ยนไปเนื่องจากได้พบกับท้าวศรีสุดาจันทร์ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ พระสนมเอกของพระชัยราชาธิราชกษัตริย์แห่งอยุธยาองค์ก่อนและกำลังดำรงตำแหน่งพระราชชนนี พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตร เจิม กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนนั้นไว้ว่า ครั้นอยู่มานางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ เสด็จไปประพาสเล่น ณ พระที่นั่งพิมานรัตยาหอพระช้างหน้า ทอดพระเนตรเห็นพันบุตรศรีเทพจึงสั่งสาวใช้ให้เอาเมี่ยงหมากห่อผ้าเช็ดหน้าไปพระราชทานพันบุตรศรีเทพ พันบุตรศรีเทพรับแล้วก็รู้อัชฌาสัยว่านางพระยามีความยินดีรักใคร่ พันบุตรศรีเทพจึงเอาดอกจำปาส่งให้สาวใช้เอาไปถวายแก่พระนาง พระยานางก็มีความกำหนัดในพันบุตรศรีเทพเป็นอันมาก ต่อมาพันบุตรศรีเทพได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนชินราช รักษาหอพระข้างในโดยการรับสั่งของท้าวศรีสุดาจันทร์ ส่วนคนที่เคยดำรงตำแหน่งหน้าที่ขุนชินราชก็ย้ายไปเป็นพันบุตรศรีเทพแทน เมื่อขุนชินราชได้เข้าไปรักษาหอพระข้างใน ความสัมพันธ์ระหว่างขุนชินราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์ก็เริ่มขึ้น ทั้งสองลอบสมัครสังวาสกันจนในที่สุดก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนวรวงศาธิราช หลังจากนั้นท้าวศรีสุดาจันทร์ได้พยายามหาวิธีต่างๆ เพื่อให้ขุนวรวงศาธิราชครองราชสมบัติแทนพระยอดฟ้า พระราชโอรสของพระนางและพระชัยราชาธิราช ที่กำลังจะขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา แต่เนื่องจากทรงพระเยาว์จึงทำให้ท้าวศรีสุดาจันทร์และพระเทียนราชา พระเจ้าอาของพระยอดฟ้าว่าราชการแทน พระนางรับสั่งให้ขุนวรวงศาธิราชปลูกจวนอยู่ริมศาลาสารบัญชี ให้พิจารณาเลขสังกัดสมภารและให้นำราชอาสน์หรือพระที่นั่งสำหรับกษัตริย์ตั้งไว้อยู่ด้านหน้าให้ขุนวรวงศาธิราชนั่งเพื่อขุนนางทั้งหลายจะได้เกรงกลัว ต่อมาท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ทรงครรภ์ พระนางจึงมีพระเสาวนีย์ตรัสปรึกษาเหล่าขุนนาง และกล่าวว่าขณะนี้พระราชโอรสของพระองค์ยังเด็กเกินไปนัก และหวังจะให้ขุนวรวงศาธิราชว่าราชการแผ่นดินแทน ด้วยอำนาจและความเกรงกลัวของขุนนาง ท้ายที่สุดท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ได้เชิญขุนวรวงศาธิราชเข้ามาในราชนิเวศมณเฑียรสถานแล้วตั้งพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นเจ้าพิภพกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา หรือพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ของอยุธยา ทว่าท้ายที่สุด ขุนวรวงศาธิราชกลับครองราชย์ได้เพียงแค่ 40 กว่าวันก่อนจะโดนลอบปลงพระชนม์พร้อมท้าวศรีสุดาจันทร์และบุตรของตนเอง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้หลายคนไม่นับว่าพระองค์เป็นกษัตริย์แห่งอยุธยา ดังที่ปรากฏในหลักฐาน ประชุมพงศาวดารฉบับที่ 5 หัวข้อศักราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่ตรวจสอบใหม่ ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงนิพนธ์ขึ้นไม่ระบุพระนามของขุนวรวงศาธิราชในฐานะพระเจ้าแผ่นดินของอยุธยา กล่าวถึงแค่เพียงพระชัยราชาธิราชพระยอดฟ้าพระมหาจักรพรรดิ อาจเป็นไปได้ไหมว่าด้วยเหตุนี้ความคิดเรื่องพระองค์ไม่ได้เป็นหนึ่งในกษัตริย์แห่งอยุธยาจึงแพร่หลายในปัจจุบัน